เอาใจสายขุนแผนเยอรมันนะครับ นี่คือเจ้า Audi เอส ห้า นะฮะที่โอ้โหหาน้อยมากนะผมในบ้านเรานะผมคันนี้เป็นนำเข้าแบบ สามสิบสอง ด้วยนะ เครื่อง วี แปด นะครับ สตาร์ทนี่ลั่นมากผมคันนี้ ภายในเบาะแดงด้วยนะ คุณดูห้องเครื่องก่อน กรอง เอ ดับเบิลยู เอส Tuner นะผม Intrec โครงสร้างเนียนเลยนะ เดิมๆ คันนี้เปิดไว้แค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า เครื่อง วี แปด เอฟ เอส ไอ คอยแดง หล่อๆลั่นๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะฮะ ล้อเลอะครบเลยผมคมๆเลยนะ ยางมิชลินไพมาซี่สปอร์ตโฟร์ ผมพลัง วี แปด นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ที่นั่งเหมือนกันนะผม ภายในแดง สวยมากนะผม คันจริงนี่สวยมากนะ paddle ชง paddle shift มาครบนะฮะเต็มระบบเลย คาแล้วของหลังคาแดง โอ้โห ให้ feeling ความเป็นสปอร์ตสุดๆนะฮะ เบาะนั่งสบายครับผม ใหญ่ๆ นุ่มๆเลยนะ อ่า เนียนๆเลย ใครที่สนใจนะครับผม โทรเข้ามาได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับ หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก นะ Audi เอส ไฟว์ นะครับผม หาไม่มีนะผมบ้านเรานะ น้อยมากนะ น้อยมากนะ มีแต่รถแรงๆนะผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะ สวยๆ คัดให้ทุกคัน โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า หรือส่งรูป add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก ถ้ามีรถต้องการแลกเทิร์น โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ